แตกไม่เร็วแตก ตอกแตก มาเลยมาเลยตอกแตกมาเลย มามามาบ่ต้องกลัว บ่ต้องย้าน เข้ามา หิวเข้ามากินเร็วๆ เข้ามาเข้ามาตอกแตกเข้ามาสิได้อ้วนๆเร็วๆ เข้ามาติล่ะ เข้ามาเข้ามา กินข้าวราดแกงเปื้อ เออกินเอา กินให้อิ่ม แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ หืม กินให้อิ่มกินให้อิ่ม มื้อนี้ตอกแตก มากินข้าวเด้อมื้อนี้ราดแกงเปื้อให้กิน กินให้หมดเด้อกินหมดนี่บ่แม่นขี้เกียจมื้อนี้บัดนี้ ทรงสิแม่นกับแก่แล้วบัดนี้ กินหมดนี่ก็เป็นกับแก่พอดีแล้วกล้องเขาเบลอเลย ราดแกง